โอ้วันนี้ บ้านสวนนุชฟอร์ไลฟ์มีห่อหมก ห่อหมกอะไรครับเนี่ย
ห่อหมกปลาแล้วก็ทะเลรวมมิตร
หกโอ้หกหมกปลา ปลา
ทำแบบบ้าน
โอ้นี่ปลาแล้วก็ทะเลกุ้งอันนี้กุ้งนะ
ๆจ้า
โอ้นี่ห่อหมก
ทำแบบบ้าน
มีกรุง เครื่อง ถ้ามีอะไรบ้างเนี่ยที่เครื่องเคียงของมัน
ๆ
มี พริกแกง
พริกแกงกระชาย
นม กระชายนมสด โอ้ นี่มีทั้งปลา
มีกะปิ
นี่ครับเครื่องเคียง
กะปิ
อันนี้มือใหม่นะครับมือใหม่ค่อยๆดู <laughs> มือใหม่มือใหม่
มีกะปิมีน้ำตาลปี๊บ
กะปิน้ำตาลปี๊บเครื่องเคียง
แล้วก็พริกแกงกะทิสด
เครื่องครัวแบบบ้านๆนะครับนี่ครับก่อไฟ นี่ชีวิตบ้านสวนนี่จะมีทั้งแก๊สทั้งเตาถ่าน
แล้วก็ใบ
นี่ครับ โอ้โหนี่ที่ดื่มกาแฟสบายเลย
ต้องเป็นเพราะไอ้มาวินแน่เลย
โอ้โห ดูทีวี
เจอมาวินนะเว้ย น้องก็เปลี่ยนไป
โอ้ นี่มาดูมุมนี้บรรยากาศมุมนี้โอ้โห นี่ครับเจ้าของสวน
ยังร้อนยังร้อน
นอนสบายเลย
ยังร้อนอยู่
ร้อนอยู่กูบอก
ลมเป่าได้ร้อน ร้อนราคาหรือร้อนอะไรไม่รู้
โอเคนะครับนี่ชม บรรยากาศ ข้างบนนะครับแล้วก็ ชีวิต ที่อยู่แบบนี้นะครับ สบายๆนะครับนี่ มุมสบายครับมุมทานกาแฟดูหนังชม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสั้นๆนะครับจากสมบัตินุชฟอร์ไลฟ์